ตอนนี้เรา จะมาไหว้พระที่วัดหลวงพ่อพระใส คนเยอะคนเยอะพอประมาณนะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับ เป็นวันอาทิตย์ มีมุมเสี่ยงโชคด้วยนะครับนี่บรรยากาศหน้าวัดนะครับนั้นเป็นรถโชว์มั้งเนี่ยเป็นชมรมรถโชว์นะครับ เราจะเข้าไปไหว้พระที่ วัดหลวงพ่อพระใสกัน ไป ไป ได้นะ นะเชีย คนก็ไม่เยอะนะครับมา ไหว้ขอพร ธรรมดาเอารถเข้ามาได้เลยเนี่ยพวก ธรรมดาเอารถเข้ามาได้เลย เนาะ มันว่างเยอะนะ นี่คือวัดสภาพวัดนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันครับ เดินมาทางด้านขวา ทางด้านขวาเขาทางวัดทำปรับปรุงใหม่นะครับ เราไม่ได้มานานแล้ว ฝั่งนี้ก็จะเป็น ตรงบูชาวัตถุมงคลต่างๆ แล้วก็ตรงให้ศีลให้พรพระจะย้ายลงมา อยู่ด้านล่างนะครับ ให้ชมบรรยากาศ บูชา ฝั่งทางนี้นะครับ ถ้าเราหันหน้าจาก หันหน้าเข้ามานะจะอยู่ทางขวานะครับ แต่ถ้าเราหันหน้าออกจากวัดจะอยู่ทางซ้าย นะครับแสดงว่าย้ายลงมาตรงนี้นะครับ โอเค ให้ชมบรรยากาศ เดี๋ยวเราไปกราบไหว้พระก่อน ไหว้พระก็ทำใหม่นะครับ แต่ก่อนเนี่ยจะตรงนี้จะเป็นจุดไหว้พระ ที่นี่เขาย้ายขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ตอนนี้แม่ปูกับลูกปูก็กำลังบูชาเอาให้พ่อด้วยนะ เอาให้พ่อด้วยนะ
ธูปสามเทียนหนึ่ง
โอเคธูปสามเทียนหนึ่ง ธูปสามเทียนสอง ธูปสามเทียนหนึ่งแสดงว่าใบหวยละ
เทียนหนึ่งมันไปแล้ว
<laughs> ไปออกจากจุดนี้แล้วเราก็จะไปกราบไหว้ หลวงพ่อนะครับ มาลงมานะครับ จุดแต่ก่อนนี่จะเป็นลานกราบไหว้ตรงนี้คนจะแน่นเลยนะครับตอนนี้ คล้ายๆว่าทางวัดเขาขยายพื้นที่ออกนะครับ รองรับ นักท่องเที่ยวนะครับเนี่ยครับ ตรงนี้จะเป็นแหล่ง กราบไหว้ หลวงพ่อ ครับ นี่จะเป็นคำบูชา ครับ แล้วเราจะ จุดธูปเทียนกราบไหว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ภาพถ่ายภาพนะครับเป็นภาพธรรมดา แม่ปูก็อยู่นี่ ไปข้างบนทีนี้ เสร็จจากตรงนี้แล้วเราจะขึ้นไปข้างบนนะ ตอนนี้ผู้มาทำบุญก็เริ่มเยอะแล้วนะครับ แต่ก่อนเขาจะ เนี่ยตรงจุดนี้เนี่ยจะเป็นที่ไหว้พระตรงนี้เขาทำใหม่บูรณะใหม่ก็โอเคนะครับ ขยายพื้นที่ออกนะครับโอเคเราจะขึ้นไป ไหว้หลวงพ่อที่ข้างบน ไปครับ